วิ่ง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 ครับผมฝนตก ถึงแล้ว เดี๋ยวนะเพิ่มแล้วครับผมกับทรงผมสุดเท่ ผัดร้อนๆน้ำมันใหม่ๆครับผม วัตถุดิบเราวันนี้มีหมูแล้วก็กุ้งครับผม แล้วก็ยอดมะพร้าวอ่อนครับรอดูครับ เพิ่มจะหั่นยังไง ปกติเขาทำอะไรกินนะเพิ่มยอดมะพร้าวอ่อนต้มยำอ่ะ
ได้หมดผัดผกผัดเผ็ด
ได้หมดเนาะผมชอบผัดผักนี่นะมันจะหวานๆนะครับ ใส่พอดีก็ได้นะเพิ่มเดี๋ยวไม่ได้เพิ่มชิมด้วย พอดีหวานๆครับหวานมากนะครับ ทอดครับผมนานแล้วนานมาก
จานเลย
ครับ
จานทุกจาน
อากาศฝนตก ทั้งวันนะครับวันนี้จะบ่ายหนึ่งแล้วตอนนี้ หาน้าเพิ่มกำลังกลับ มันร้อนๆครับผม เล็กไฟด้วยระวังกรอบนอกแน่นอนครับผม แป๊บเดียวเรียบร้อยครับ เอาเลยนะเพิ่มพอดีเลยครับนะ ฟู มีน้ำมันเหลือไว้นิดหน่อย ราดที่จานข้าวไว้เรียบร้อย พริกกระเทียมจะเต็ม ยอดมะพร้าวมาเลยครับผม เมื่อคืนมีแกงกับน้ำยะนางสดโอ้โห บวางส่อนเลย
ต้องแกง ต้องแกงเผ็ด
แกงเผ็ดนะเพิ่มว่าก็ได้ครับผม
เนื้อ
แกงเผ็ดเส้นเนื้อแซ่บ
เออ คั่ว
ครับ วันนี้มาชมฝีมือการผัดปรุงรสนะครับผม น้ำมันหอยน้ำปลา ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำตาลแล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยครับผม โอ้โห รุนแรงมากเลย แต่ดิบๆยังอร่อยนะครับผมยอดพร้าวเนี่ยสุดยอด
มันจะตกได้
ราดเลยนะเพิ่ม
ตกได้แล้ว
เอาฟูๆเอาสูงๆเลยเจดีเลยครับ
สูงเลยบ่
สีสันด้วยซีอิ๊วดำนิดหน่อย โปะด้วยใบกะเพราหอม สุดยอดครับผม เยี่ยมเลยเมนูนี้ แซ่บมากกันครับคราวนี้ ผัดยอดมะพร้าวอ่อน หอมๆใส่ใบกะเพรา
มาแล้วครับเครื่องแก๊สครับ
<laughs> โอ้ยหอม โอ้ยหอมมากผมมาร้อนๆเลย สุดยอดเลย กินนี่ไม่ต้องห่วงครับผม หอมไปฮอดบ้านผมนะครับผมตื่นเช้ามานี่หิวข้าวทันทีเลย ผัดได้หอมมากนะเพิ่ม ดูพริกน้ำปลาครับวันนี้สดใสไหม นี่ครับ ยิ่งเด็ดอย่างนี้นี่ โรยลงไป ร้อนมาก ทอดพริกแบบเยิ้มๆใส่ข้าวนิดหน่อย สวัสดีครับผมมาครับบรรยากาศฝนตกๆต้องมาร้านนะเพิ่มนะครับผมตื่นมานี่หอม ซุปหอนก่อน ขอบรรยากาศครับสดซุปหอน สุดยอดมากเลยซุปน้ำเพิ่มนี่ มาครับ ยอดมะพร้าวอ่อน ผัดใส่ใบกะเพรามันจะเป็นแบบใดครับผม ขอบคุณจัดมากเลย มะพร้าวมันหวานเลยครับผมหวานอ่อนๆลองปรุงครับ อร่อยมาก ลองบึงครับผม สุดยอดเลย ผัดกะเพรา ยอดปาล์มมันอาจจะได้ อร่อยจริงครับผม ควรจะมียอดพร้าวแบบ หายากบอกเลยครับผม ต้องใบกะเพราเยอะๆแบบนี้ แล้วไม่เบอร์เครื่องครับผม ชอบจริงครับ ไข่ดาวแบบกรอบนอกนุ่มใน หวาน มีแฟนคลับแนะนำว่าถ้าเขาไล่ตรงสิมันจะบ่หกออกจากปากครับผมเขาตักคำไม่ใหญ่แต่เขาไล่ขัง จะเฮีย แม่นดีครับผม บ่หกเลย อันเขาต้องตรง แซ่บมาก กะเพราเนื้อจะใส่หน่อไม้ สดหน่อไม้ดอง ผัดประเภทหน่อไม้นี่ จะเป็นยอดพร้าวครับผมโอ้โห แซ่บมาก เครื่อง ถ้วยน้ำซุปแล้วเพิ่ม ร้อนมาก อร่อยมาก ไข่ดาวนี่ปกติคำหนึ่งไปเลยนะครับ ร้านนั้นมันหมดไปแล้วน้ำเทศในเขาแบบ บดแสบในจานเขาเนี่ยครับผมกินไปเรื่อยๆ เจ้าเผา หมวกเราโฟกัสกันหนาคนเดียวเนี่ย ตอนแรกไม่คิดว่าจะ ทำเมนูผัดแบบไหนดีเนาะส่วนมากก็เดี๋ยวผัด ใส่พริกแกงครับ แล้วแกงเผ็ด แต่ผมว่านี่แหละ เห็นเมนูเจ้าของชอบแล้วผมผัดอย่างเงี้ยก็แซ่บใส่กะเพรา แซ่บมากเลย เดี๋ยวไปกวนเจียวๆกันครับผม ฝนตกกันบ่นอนทั้งวันเฮ้ย อากาศดีหุ่นน้ำเข้ามาในบ้านเต็มเลยไปนอนต่อ มา เอาเร็ว เฮ้ยที่นอนใครก็สวยจังเลยนี่ไหมเขามาดูหน่อยนี่เฮ้ยมีอะไรกินด้วยเข้าไป เข้าไป เข้าไปนอนดูหน่อยไปเร็ว นอนโชว์หน่อยไม่ได้ขังหรอกเข้าไป เข้าไป หนึ่งสองอึ๊บหนึ่งสอง โอ้ย ไม่เข้าไปข้างในมาดม มาดมมาดมขนด้วง ขนด้วงเตี๋ยวนี่